สวัสดีครับวันนี้นะครับมีคนส่งรูปภาพมาให้ทำอีกแล้ว จริงๆแล้วงานนี้ หลายวันแล้วนะ แต่ไม่ค่อยมีเวลาว่างสักทีนะครับ ก็เลยทำสักหน่อย ก็เราใช้ตัว marker plate นะฮะ marker plate เป็นตัว CL นะครับ ซึ่งเราก็ทำออกมานะฮะ ไอตัวดำๆที่เห็นเนี่ยเราเรียกว่า Titan Marker นะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนได้ใช้เท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่จะ ส่งขายต่างประเทศนะครับ คนไทยถ้าอยากจะใช้ก็ ถ้าอยากซื้อก็ต้อง request มาหมายความว่า บางคนที่อยากจะเปิดร้านเขาก็บอกว่าฉันอยากได้ตัวนี้อะไรเงี้ยก็จะจัดให้นะครับ ทำไมคนไทยไม่ได้ใช้ เพราะว่าอะไรเพราะเขาบอกว่าหนัก น้ำหนัก 1.7 กิโลน้ำหนักมันหนักมาก ส่วนคีย์ธรรมดาสีส้มน้ำหนัก 700 กรัม ก็เบากว่า 1 กิโล คำถามคือเวลาคุณไปหาลูกค้าคุณเดินไปหรือเปล่า หรือว่าคุณ นั่งรถไปนะครับ ก็ฝากไว้คิดแต่ช่างไม่เป็นไร <laughs> เอาเป็นว่า คนไทยไม่ได้ใช้ Titan Marker ก่อนที่จะทำจะต้อง set zero นะครับ ก็เลยกลายเป็นข้อดีนะครับ ข้อดีแล้วก็ข้อดีก็คือหมายว่าถ้าคุณใช้เครื่องสไลด์เป็นอ่ะ เครื่องสไลด์เนี่ยมา 10 ดอก 100 ดอก 2 ดอกก็ต้องตั้งทุกดอก อันนี้ก็คล้ายๆกันก็คือ Titan Marker เรามาไม่ว่าจะมา 2 ดอก 3 ดอกคุณก็ตั้งทุกดอก แล้วก็หลักการตั้งหลักการ set zero เนี่ยก็แต่ละดอกก็ไม่เหมือนกันแต่คล้ายๆกันนะโดยหลักการนะ ถ้าคนที่ใช้เครื่องสไลด์เป็นเนี่ยก็จะรู้ว่าการตั้ง ดอก end mill เนี่ยหรือว่าการตั้งเครื่อง Titan Marker เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้าตั้งผิดก็ไขไม่ออกนะครับ ก่อนที่จะตัดเนี่ยเราต้องอ่านเบอร์นะครับเราต้องอ่านเบอร์ของฟันกุญแจว่าเป็นเบอร์ เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3เบอร์ 4เบอร์ 5เบอร์ 0แล้วก็ว่าไปนะฮะอ่านเสร็จปุ๊บก็หมุนนะฮะหมุนไอ้กลมๆแล้วเงินๆนะเราเรียกว่า zero plate นะครับเห็นไหม พอหมุนไอ้ตัวกลมๆเงินๆปุ๊บเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็มาชนที่ back step back step ก็คือไอ้ตัวดำๆแท่งยาวๆนะที่ยื่นออกไปนะฮะเห็นไหมเขาเรียก back step อันนี้ชื่อผมไม่ตั้งเองนะฝรั่งตั้งให้
เบอร์2
เห็นไหมฮะผมจะมีการหมุนzero plate นะไอ้ตรงกลมๆ slate นะ แล้วก็กดตึ๊กเลย ข้อดีของ Titan Marker คือเราจะสามารถที่จะตัดพร้อมกันทั้งสองฝั่ง
คิวที่ 3 เบอร์ คิวที่3 เบอร์3แล้วกัน
โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องเลยนะครับ หลับตาทำก็ยังได้ ไม่ต้องกะ ไม่มีการกะ ชนปลาย ชนสัน ชน back step ชน marker plate ชน back step
คิวที่ 2 เบอร์
กด
2
handle ใช้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณ set zero เป็น คุณก็สามารถตัดใช้ได้ไม่ยากนะครับ ตัดออกมาเสร็จปุ๊บมันจะเหมือนกันทั้งสองฝั่งซึ่งมันดีมาก ก็อันนี้เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะภูมิใจนะครับ ชื่อว่า TITAN.MARKER ตอนที่ออกแบบตัวเนี้ยคือเดินทางไป หลายประเทศช่วงนั้นนะก่อนเกิดโควิด แล้วพอกลับมาก็เหมือนกับเกิดไอเดียปิ๊ง แล้วก็มันก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับ แล้วก็รีบออกพอกลับมาไทยปุ๊บก็ใช้เวลาประมาณ8 เดือนถึงได้ทำเสร็จนะ ปกติคลิปส่วนใหญ่จะอยู่ใน YouTube นะ มันก็เลยมีคำพูดติดปากคำหนึ่งว่า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ